อ่ะละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับวันนี้ก็ มากันในตี้ที่ไม่เคยเห็น เสียงใครสะท้อนวะ
เสียงพี่ไงใครอีกอะ
พี่น้ำเย็น
ไม่ไม่เสียงมันสะท้อนที่ใครวะ
พี่น้ำเย็นเนี่ย
เออเย็นไงมีไง
<laughs>
ใส่หูฟังได้ไหมนมเย็น
นี่เห็นไหมนี่เนี่ยเขาเขาเผยแล้วเนี่ยเขากำลังใช้การ์ดกับดักของเขาเนี่ย กับ skill สะท้อนแสง
โอ้ย
โว้
ถ้าหากว่าคลิปนี้คนดูรู้สึกว่าเออปวดหูนะครับก็โทษนมเย็นมันนะ
อะไรเนี่ย
ปิดแล้ว
โอเค อ่ะ
ที่ที่มันสะท้อนไงพี่
เอา โอเคก็เอาเป็นว่าก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มากับแก๊ง แก๊งอะไรวะเนี่ยเป็นเป็น line up ที่แบบไม่น่ามีใครแบบเคยเห็น line up นี้มาก่อนเลยเนาะ
อันนี้เปล่าพี่ชื่อแก๊งนี้เปล่าสามสิงเปิดซิงยายอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
เร็ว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 
ไม่น่าใช่นะ อ่าวันนี้ก็มีกับผม TKST IX นะครับวันนี้มาคู่กันกับวิลเลียมซีเฮดเนาะแล้วก็วันนี้ก็พาคนรู้จักใกล้ชิดกันมานะครับอีกสองคนนะครับก็คือ
ไกลขีด
นมเย็นกับน้องลาเต้นั่นเองเนาะถ้าเกิดใครตาม Valorant จะรู้นะครับว่า ไอ้ line up เนี้ยมันก็น่าจะอยู่กับเกม Valorant มากกว่าไม่น่าจะมาอยู่กับอะไรเนี่ยโอ้แบบเอ้ยนี่นี่เกมอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
เกมนี้ยังไม่ทันพูดเลยนะว่าคือเกมอะไรมันก็คือเกม Roblox นั่นเองนะครับวันนี้เรามาเล่น Uno กันนะครับถามว่าเป็นแบบ Uno แบบของแท้
ครับ
Official หรือเปล่าครับอ๋อไม่ครับอันนี้ unofficial ครับ
เถื่อน
ใช่เรามาในธีมของอันนี้เราลอกคอนเทนต์เขาเลยนะเรามาในธีมของ
เถื่อนครับไม่ได้โม้
duel แห่งจักรวาลนั่นเองเนาะ
อ่า
เถื่อนแห่งจักรวาล
เตรียมตัวเลยกูยูกิเข้าสิงเลย
ก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือคุณคุณต้องจั่วไปนะครับขึ้นมือนะครับจนกว่าจะมีการ์ดที่เล่นได้นะครับ โอเค
จู่จนกว่าจะเจอเอ็กโดเดียเอาเด
เออไม่ใช่
อ๋อ คนละเกม
โอเค น้ำเย็นน้ำเย็นคือแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนกูขอเคลียร์ก่อนเลยไหมน้ำเย็นกูไม่ได้มึงปิดไมค์นะแต่กูหมายถึงว่ามึงใส่หูฟังได้ไหมเสียงจะไม่สะท้อน
เอาหลุด หลุดเกมเอา
ใส่อยู่
อ๋อโอเค
นั่นแหละใครอยู่
เออทุกคนทุกคนผมผมโดนแล้วผมโดนการ์ดกับดักใครใช้การ์ดกับดักใส่ผมหลุดเกมเลยไหม
โอ้ย
โอ้ยหนอ
จะได้ถ่ายไหมวันนี้
เฮ้ยทันทันเข้าทันอยู่แล้วมีโทรศัพท์สองเครื่องไม่ไม่กลัว
อะไรวะ
เฮียกู
อะไรอยู่เนี่ย
กูกูกู stop record ดีไหมวะ ไอ้เหี้ยแค่เริ่มกูได้ขยี้ตั้งหลายช็อตเลยเนี่ย
เดี๋ยวโดนแล้ว เนี่ยกูโดนแล้วเนี่ยกูโดนแล้วใครเปิดการ์ดกับดักพี่นมเย็นเหรอ
ขยี้ ไอ้สัตว์นี่
ไอ้เหี้ยกูปล่อย
พี่นมเย็นเปิดเหรอ
run ยาวๆนะกูปล่อย run ยาวๆนะตอนเนี้ย ถ้าเกิดอะไรขยี้ได้กูไปขยี้
เดี๋ยวไป
ขยี้ ไม่มีคนขยี้หนักเลย
เอ้าหลุดเกมยาวๆเอาไอ้เหี้ยอะไรเดี๋ยวเอ้ย
bro
เอาเฮ้ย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 ใครเอ้ยกูโดนแล้วเดี๋ยวการ reverse เนี่ย reverse กับดักโดนแล้ว
อะไรเนี่ย
เอาแล้วนะครับทุกคน
โดนแล้ว reverse ยูกิกูโดนแล้ว
เอางี้แล้วกันนะผมพูดกันเลยนะวันนี้ที่ถ่ายกันเนี่ยคือไม่คือวันจันทร์ที่ห้าซึ่งถ้าเกิดดูตารางเนี่ยโอ้วันจันทร์ที่ห้าของมิถุนาเนี่ยผมมีตารางอะไรไว้ไหม จะเห็นนะครับว่ามี stream Valorant กับวิลเลียมอยู่นะครับ แต่ทำไมถึงไม่ได้ stream แล้วกลายเป็นอัดคลิปนี้นะครับก็ ก็ลองดูก็ลองดู
ก็
เจ้าของร้านเหลี่ยม
ดูดูชื่อลองดูข้อความที่ผมใส่เอาไว้ในในกำหนดการเนาะว่าดูซิวิลเลียมจะมาไหมก็เนี่ยนะครับดูซิวิลเลียมจะมาไหม
เจ้าของร้านเหลี่ยม อ้าวหลุดเฉยอ่ะ
เขาโดนปิดนะฮะ
พี่
เสร็จอย่างนั้น
พี่อยู่ไหนพี่พี่อยู่ไหนพี่
เสร็จอย่าง
โอ๊ย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่
หัวจะปวด
ผมว่าผมโดนแล้ว
หัวจะปวด
ผมโดนแล้วผมโดนรีรีรี stop time แล้ว
โว้
โดนโดนแยกจากพวกพ้อง
อ่าไงวันนี้คลิปนี้คงขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับเจอกันโอกาสหน้า see you again
เดี๋ยวเดี๋ยว
เย็นใจเย็น
เออไม่ใช่เหรอ
search หาเนี่ยห้อง
นี่จบแล้ว
ดูไอหัวดำคนนั้นดิ
มันต้องหา เฮ้ย
ถ้าเกิดมึงไม่มาจริงนะกูจะใส่บอทเข้าไปแทนแม่งแล้ว
เอ้ยอย่าใจเย็นดิโอ้พี่จะใจร้ายเกินอ่ะ
จะใส่บอทเข้าไปแทนพี่เลยอะแบบ
มาแล้วครับ
นี่ไงเป็นไอคอนหลักได้แล้วเนี่ยนี่โปรไฟล์ดิคอร์เนี่ย
จริงๆนะจริงๆแค่ตอนเนี้ยพวกกูคุยกันเนี่ยไม่ก็ได้คลิปแล้วแหละ
เจ
โอ้
คลิปคุยครับผมคลิปคุย
ดูลิฟต์นะครับ
เออโอเคถ้างั้นว่ามันเริ่มเลยดีกว่าเนาะมึงแน่ใจเธอจะไม่หลุด
โอเค ระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
โอเคไม่หลุดแล้วเนาะกูจะได้ไปเลย
ลีลา ถ้าหลุดอีกนะเฮ้ยหยุด
ถ้าหลุดถ้าหลุดอีกวิลเลียมไม่จะแบบเอเลี่ยนทุกตัวไม่จะแบบกูจะได้คัดหน้าวิลเลียมขึ้นไปเลยอะถ้าเกิดคุณคุณนี่เข้ามาดูอยู่ถ้าเห็นปกว่าแม่งเอเลี่ยนทุกตัวเป็นหน้าวิลเลียมก็คือแม่งหลุดนั่นแหละ
มึงเหลี่ยมกูเหลี่ยม
ไป
Roblox What the fuck โอ้
แม่ดาวตัวน้อย
โอเคครับทุกคนมามาเข้าสู่เกมเลยดีกว่านะครับซึ่งก็
ยมาแล้ว
ครับผม
เรียกมาเรียกมาสามเหรอ
อืมจัดไปแบบขอแบบ
ตาย เองอะ
ไปไปไป
งามๆ
โย่
โอ้ยเดี๋ยวไปเล่นเลยเปิดกูพี่
เปิดมาก็เอา
เฮ้ย อ้าวนมเย็น
เฮ้ยเอ้า
อ่ะให้เล่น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 อ่ะให้เล่น
มีปัญหาเหรออ๋
โอ้
ให้เล่นให้เล่น
อ
เว้ย
ให้เล่นให้เล่นอ่ะให้
ช่วยได้
โอเค
เล่นให้เล่น
มากเลย
เคไม่เล่นละเคไม่เล่นละ
เตะเตะเตะ
โอ้ไม่ได้เล่นไงอ้าว
อ้าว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 
วิลเลียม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 ขอเขียว
โยโย
อ้าวอ้าว
ขอเขียว
โยโย
โอเคโอเค
วิลเลียมขอสีเขียววิลเลียมขอสีเขียว
เปลี่ยนแม่งกูเปลี่ยน
อ่ะสีเขียวอ่ะไม่มีพี่ไม่มีไม่มีเขียวเขียวเขียวแล้วไม่มีพี่
เต้เต้ เต้
โอ้เขียวมากเลยอันนี้ไป
ไม่มีสักใบเลย
อุ้ย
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 เอาอีกสักรอบนะพี่
อุ้ย อีกไปพี่ผมรู้พี่มีเออพี่มี
ไม่ได้ล้างแค้นนะไม่ได้ล้างแค้นนะ
ไปพี่ไปผมรู้พี่มี
อ้าวมีคนเริ่มจั่วแล้ว
เอาเลยเอาแล้ว
เฮ้ยเหนียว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 คนนี้เหนียว
พี่สีอะไรพี่ เขียวเอาเอาไป
ไปอีกทีนึงอีกทีนึงไป
เอาบวกสองจังหวะเอาบวกสี่จังหวะนี้
ไอ้มึงอะไป
ไป
อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ย
อย่าบอกไอ้เหี้ยนี่ว่าเข้ากูแล้วเมื่อกี้
เอาอีกรอบ
อะ
อ่าเรียบร้อยอุ้ยเหลืองอ๋ออุ้ย
ไอ้เหี้ย อุ้ย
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 มันเอาว่ะมันเอา
อุ้ย มันจะจบแล้วเว้ย
แหวนการ์ดก็
เฮ้ย
รี
ตัด
มีคน
เวิร์สหน่อย
ที่มองดู
แบบจะได้ unofficial แล้ว
เอาไปรีเวิร์สหน่อย
ไอ้กัก ไอ้กักกับดักที่มอบอยู่
<laughs> กับ
ตื้อตื้อดื้อดื้อโอ้เฮียแม่งโอ้
ได้ไหม ยังไงมึงอะ
โอ้
ตื้อดื้อดื้อ
เฮ้ย
โอ้เจียเอาไปอุโน่
อ้า ขอบคุณมาก
แม่พูดอุโน่
โอ้ยเฮีย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วกูก็จั่ว
จัวไปดิ
โอเค
เอาอ่อนให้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 
มึง แต่
แค่นี้กูก็จะล้นมือแล้วนะ
อ่อนให้
ไอ้
เอา
แค่นี้ก็จะล้นมือกูแล้วนะ
กูแบบ ไอ้สัตว์กูง้างหมัดเลย
ง้างหมัดซัดหน้าพี่ตอมบีน่า
ตื้อตื้อดื้อดื้อ
โทษโทษโทษจีนะพอดีบวกมาเยอะอื้อ
แต่วิลเลียมมาเยอะเหมือนกันวิลเลียมเยอะไม่ต้องเล่นเก็บไปก่อน
พี่ว้าว
โอ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
ค่อยๆคุยกัน
เออเคยคุยกันนะ
ค่อยคุย
ไอ้กู
เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่
คุยกันเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยพี่จวบ
โอ้โหไม่
พี่จวบ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเอา reverse
พี่ทำพี่
ขอบคุณ
เฮ้ย
เอาเฮีย
สวรรค์ สวรรค์ทรงโปรดข้าพเจ้า
อ้าว
เออ
ไม่ต้องเล่น
ไป
เฮ้ย
ไม่ต้องเล่น
เราอยู่กันแบบยาวๆนิดนึงค่อยๆคุยค่อยๆจิบชาคุยกันดีกว่า
อย่า โอเค
กูโดนโมทาบ
โค้ก
เออ
กูโดนโม
ครับโทษ
แบบจิบ
ทาบ
ทีไม่ได้มีชา
ชาแบบจิบชาใส่
ไม่มี
นี่
โซดา
ชาครับ
ย่อ
อย่างเงี้ย
ผมมีแต่โค้กครับ
จิบจิบชาใส่โซดาอย่างเงี้ยจิบชาผสมโซดา
มีแต่โค้กไม่มีชา
เฮ้ย
เคยกินไหมชาผสมโซดาเป็นแบบสีเหลืองทองอำพันอ่ะ
เฮ้ย
ทองอำพัน <laughs> ฮาวเดือทองอำพันโอ้
ไปเลยไปเลยเออ
โอ้ โอ้
เอ
โอ้
มีใครจะทักไหมว่าเมื่อ
อ
โอ้โอ้
กี้แม่งไม่ใช่หน้าใช่ชา
นาชาไม่
อุ้ยเหี้ยโดน
นา
อ้าวไอสัตว์กู
ดีว่ะ
ชา
จัวไปดิ
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปเลยไอ้ตัวเดียว
เออ จัว
โอ้โหมาแล้วมาแล้วเจ็ดแปดเก้าโอ้
จัว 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 เออ
ไอเหี้ยกว่าจะได้ลง้
โอ้ โอ กว่าจะได้ลงโอ้
ไอสัตว์เต็มมือเลย
จะเหมาหมดเลยเหรอพี่ ล้นมือเลยไหมนะ เอ้ยอย่าอย่า
คุยกันก่อนวิลเลียม
เฮ้ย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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนเราอยู่คุย
เอ้ย
เอ้ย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 
กันแป๊บหนึ่ง
เหี้ย
อืม หนาวเนี่ย
โอ้
โอ
เปลี่ยนสีให้เปลี่ยนสี
ตื้อ้ตื้อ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 
โอ
ให้
ตื้ออ่ะไม่ใช่
้
เปลี่ยนสีให้เปลี่ยนสีให้
เปลี่ยนสีโอเค
ไม่มีเอามี
หก
เฮ้ยเฮ้ยมีว่ะ
เอา
สอง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีอะไรอ่ะ
เป็นสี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 
พี่
เปลี่ยนสีอ่ะ
ขอบคุณว่ะ
โอ้ไอ้เฮีย
พี่ไม่รีบ
เปิดมาก็จะเอาแล้ว
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไอ้เขียวแท้ด้วย
เขียวมึงมีไหม ใช่เปล่า
โอ้ไม่วะโมชินเลย
โอ้ ย
ใช่เท่ากันนะของผม
แย่เลี่ยมแย่
พี่
อย่าอย่า
เอ็กโซเดียน่ะเอ็กโซเดียได้ขึ้นมือที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่เดี๋ยวผมจัดให้มันวุ่นวายเอง
เปิด ที่มอบอยู่
ความวุ่นวาย
เนี่ยความวุ่นวายขั้น extreme อะดูซะ
พี่เอาทุกอันไม่ได้นะ
โอ้ ยเกินไป
bro
เดี๋ยว
หยุดเลยหยุด
เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวธรรมดาก่อนอันเนี้ยเกียร์เอานี่อันเนี้ยเพิ่งเพิ่ง stream แรกเพิ่งคลิปแรกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมต้องเอาหน้าจอให้ดูก่อนว่าไอเนี้ยมันเอาอะไร
เลย หยุดหยุดเลย หาคุยกันนะ
พี่พี่
ขึ้นมา
ปกติ
จบเกมถ้าถ้าพี่เล่นโหมดนั้นนะจบเกมที่ผมเข้าโรงยินได้เลยอ่ะ
ปกติ
ดูดูไอ้นม
โอ้
นมสดมาเสนออะไรมา เกินไปเดี๋ยวนี่เพิ่งคลิปแรกเอาเอา soft ๆก่อน
สอบสอบก่อนใจเย็นดิใจเย็นดิอย่า
ชอบ
เดี๋ยว
เรียกร้อน
ลมลมนะพี่เอ้ย
พี่พี่พี่สร้างห้องเองพี่สร้างห้องเองพี่สร้างห้องเอง
จบเออไหลจบ
พี่ ผมรู้พี่มีการ์ดกับดักที่ต้องการนะแต่พี่ต้องใจเย็นหน่อยนะนี่มันเป็นครั้งแรกของพวกเรานะ
เออ
ถ้าจะแบบนี้ไม่ได้นะ
ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเหรอเออหยอกหยอก่
ไม่ใช
หยอก
อ่ะกูสร้างห้องสร้างห้องแล้ว
จบครั้งนี้ไปกูแดกน้ำเกลือโรงพยาบาลแน่ปวดหัว
คือโรงพยาบาล
อ่ะ โอ้
ต้องเกิดโรงพยาบาล
กูขอคิดยี่สิบนาที โดยประมาณมึงซัดอะไร
เอาใครนี่ใครนี่ใครมานี่
เฮ้ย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 ใครเนี่ยมันแหลมแหลมไม่ใช่ไม่ใช่
ออกไป <laughs> Get out
แหลม twenty five ป่ะ
Get out
ยินดีที่ไม่รู้จัก
เฮ้ยใจเย็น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 
ไม่รู้จักอ่ะไม่ใช่อ่ะ
คนละแหลมคนละแหลมคนละแหลม
อ๋อใจเย็นใจเย็นฮะใจเย็น
อ้าว กูผิดแหลมจริงเหรอนึกนึกว่าถูกแล้ว
ใจเย็นนะใจเย็น
คนละแหลมคนละแหลม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้แหลมเธอที่กูร้องกูร้องถูกคนป่าวะเอาอีกอ่ะ
คนแหลม
ไม่รู้ไม่รู้เอ้ยช่างมันเดี๋ยวเล่นไปแล้ว
เออช่างแม่ง
แม่เฮียไม่ได้แล้วพี่
ปล่อยปล่อยมันไปผ่านผ่านไป
อี อี พี น่าสนใจสิบห้าใบรวมอีเวนต์ทุกอย่างไหม
อย่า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 
ช่างแม่งอ่ะ ดีกว่าพอเอออันนี้เพิ่งอันแรกอ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งคลิปแรกอ่ะขอ
อย่าอย่าอย่า
ไม่
ขอซ้อมๆก่อน
ต้องต้องถามต้องถามต้องถามลาเต้อะอัดอีเวนต์ทุกอย่างอัดทุกอย่างสุดอะเล่นกี่นาทีครึ่ง
ซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย ซ้อม
โอ้
ชั่วโมงกว่าจะจบ
ไอ้ยี่จริงๆแค่
ห้าชั่วโมงได้ถ้า
โอ้
ไม่
ท่านเล่นแบบยื้ออะ
โห
มึงเคยเจอไหมแบบ standard เนี่ยเล่นด้วยจักรวาลเนี่ยไม่เกินสี่สิบนาทีได้
โอ้พี่ผมขายไตแล้วแต่พี่เล่นขนาดนั้นนะ
เออ เกรงใจตอนกูไปตัดบ้าง
ยังไม่ไหวว่ะ
มา
บุคคลขายไตนะผม
ตาที่สองเริ่ม
นี่ครับผม
โอ้
ไป
ลาวทู
จบไวเกิน
ไฟ
ไร
ลาวทู
ตาโกดิกโอเวอร์อ๋ออย่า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 
ไฟ
ยัง
อ๋อ
มา
ใจเย็น
ได้ได้
เอาละครับ
สิเฮ้ย
ได้ได้ได้มันจะติดกันไปแล้วนะ
เข้าสู่ตาที่สองกัน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้โห
ของดีว่ะวันนี้ของ
นี่เป็น
ของโคตรดีอยู่ครับน้องๆวันนี้
ขออนุญาตเปลี่ยนสี ขออนุญาตเปลี่ยนสี
ระยำหมา
วันนี้ของ
เอาเลย
อย่าพูดไม่ขอร้อง
โคตรดีครับ
ใจเย็นใจหนุ่ม
เออลงผิด
เอาไปอีกอันหนึ่งไป
อ้าว
ลงผิดใช่ไหมเอาลงอีกรอบไป
อีกรอบอีกรอบ
ไม่ไม่กลับไปกลับไปไปไป
เฮ้ย
ไปแล้ว
เออไม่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 เอาไปเลย
ไปไปไปเลยก่อนเลยก่อน
เอาไอ้พวกนี้สองตัวนี่เด้อ
โน
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา
ไม่รู้อะแต่
เรียบร้อย
เลย
อ่ามีมีมี
วันเนี้ยแต่ตอนเนี้ยตะบกกระสุนตกอยู่ที่ลาเต้
ทำไมหรอ
นี่ไง
ไม่สวยนะครับผมไม่สวยนะครับ
เดี๋ยว
อ้าว
ไม่มี
ไม่เป็นไรพวก
มีแต่
สองใบ
มึงสองคนพอกันเลย
อุ้ย อุ้ยเขาเยอะจังเลย
ไม่ไม่ไม่
พี่ถือเยอะจังเลยครับพี่
อะไร ไป
อ่ะเรียบร้อย
เอาอะไร
แล้วมันลงที่กูคนเดียว กูมีไหม
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
รังแก โคตรรังแกบอกเลยโคตรรังแก
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮ้ย
เอาคืนไป
แปดใบอ่ะอุ้ย
เอาคืนไปเอาคืนไปกูแค้น
มีไหมมีไหม
คือสองเท่าเฮ้ยไอ้คือสองเท่าเลยเว้ย
จัวดิรอเฮีย
สวัสดีรออะไรล่ะ
เฮ้ยเหนียวเหนียวเหนียวผมเหนียวครับผมเหนียว
อย่าบอกนะว่า
ขอจบครับพี่น้อง
อ้าว
เย็น แป๊บเดียวจบ
ไอสัตว์สร้างแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้คุยกันก่อนสร้างห้องอ่ะยังนานกว่าอีกอ่ะ
มันมันบวก
เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์ เจริญพรญาติโยม คอมเมนต์ถูกใจ